โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม The Infected นะครับ EP ที่ 22 แล้วนะ 22 ใช่ไหม ถูกแล้วแหละเนอะ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนบ้านต้นไม้นะครับ นี่ดูดิ ธรรมชาติแบบว่าเต็มปอดนะครับ สูดเข้าไปนี่สูดเข้าไปเต็มปอดจริงๆนะ ธรรมชาติเขียวๆแบบนี้ครับผม วันนี้เหรอเราก็จะมีโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ก็คือแป๊บนึงนะ มาได้จังหวะมากเลยนะมึงเนี่ยนะกูจะเปิดคลิปจะอะไรคือพวกมึงต้องมายุ่งตลอดเลยนะ อะไรกันนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยนะครับ วันนี้ก็มีโปรเจกต์นะครับ บ้านลอยฟ้าก็ทำไปแล้วนะครับ บ้านต้นไม้ก็ทำไปแล้วนะครับ ผมบ้านธรรมดาก็ทำไปแล้ว วันนี้ก็จะเป็นบ้านบนน้ำนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันนะฮะว่าบนน้ำหรือเปล่านะครับ คือที่คิดไว้นะครับ คร่าวๆก็จะเป็นสไตล์บ้านตรงกลางบ้านเนี่ยเป็น เหมือนสระน้ำนะครับสระน้ำส่วนตัวที่อยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็จะยกระดับพื้นขึ้นมา ชั้น2นะครับ ชั้น2ก็น่าจะเป็น แปลงผักนะครับ รอบๆระเบียงนะครับ แล้วก็ชั้น3เนี่ยน่าจะเป็นโรงเก็บไฟฟ้านะครับ ที่คิดคร่าวๆไว้นะครับ แต่ไม่รู้จะทำได้เสร็จหรือเปล่านะครับ วันนี้นะยังนึกภาพไม่ค่อยออกเลยฮะก็คือ อัดไปคิดไปเนี่ยค่อนข้างจะ ปวดสมองนิดนึงนะครับคลิปแนวๆนี้นะฮะมันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ แต่ก็นะเพื่อผู้ชมนะก็ต้องทำให้ดูนะทำได้ไม่เป็นไรมาฮะตอนนี้ผมก็วางฐานไว้แล้วนะครับ ฐานบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นายอีกแล้วนะผู้ชมกูเยอะเหลือเกิน FC นะฮะ FC ตั้งแต่ในเกมยันทะลุออกมาในชีวิตจริงกันเลยทีเดียว ตรงนี้ฮะก็วางฐานไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวางเสานะฮะก็คือจะขึ้นรูปบ้านไว้ก่อนนะแบบคร่าวๆนะฮะ วางเสาประมาณนี้ฮะเพื่อให้มันเอาไว้ต่อชั้น2นะครับผมก็คือเดี๋ยวจะมีชั้น2แล้วก็ยื่นระเบียงนะครับ ข้างหน้านะข้างหน้าบ้านเนี่ยจะมีระเบียงยื่นออกมา โอ้ต้นไม้นี่ยาวเหลือเกินเนาะตัดออกไม่ได้ด้วย คือจริงๆอ่ะผมจะติดกระจกแหละแต่ว่าตอนนี้กระจกมันยังไม่มานะครับ ก็ ทำแบบนี้รอไปก่อนนะฮะแล้วอีกอย่างนะครับจะบอกว่าตอนนี้นะครับช่องผมสร้างรายได้เปิดผ่านแล้วนะครับทุกคนนะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะที่คอย support ผมตลอดมาเลยนะครับยังไงก็อยู่วันยาวๆนะไม่ใช่สร้างรายได้เสร็จแล้วหายไปนะเฮ้ยสร้างรายได้ที่เร็วมากๆเลยนะฮะผมยื่นเรื่องไป3วันผ่านเฉยเลย รวดเร็วทันใจดีเหมือนกันนะฮะจะได้มี money ไว้ใช้บ้างนะครับ refill อ่ะมันอ่านว่า refill หรือเปล่าขอบคุณบ้างนะครับที่กด sub มาณตอนนี้นะฮะโอ้โห ไม่ไลฟ์สดก็มี sub ขึ้นมานะครับนะบางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้นนะครับผมก็งงระบบกด sub อยู่เหมือนกันนะ บางคนนี่กด sub ไปตั้งนานแล้วนะครับแต่ไม่ขึ้นแล้วมันก็เพิ่งมาขึ้นอะไรเงี้ยนะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็เท่ดีเหมือนกันนะตอนกำลัง cast เกมก็มีคนกด sub อะไรเงี้ยนะ <laughs> นะก็ออกสู่โลกออนไลน์กันเลยทีเดียวนะฮะใครกด sub นะตอนนี้ เรียบร้อยครับตอนนี้เรามีทั้งหมด8เสานะครับนะ ข้างละ4นะครับ ซึ่งจะเอาไว้ขึ้นฐานบนนั่นเองนะครับผม สังเกตดีๆนะครับ เวลาวางกันนะครับ ก็ให้มันอยู่ในระดับที่แบบว่าเป็น ในทางที่แนวเดียวกันนะครับ มันจะได้สวยงามนะครับผมนะ ถ้าเกิดวางคนละแนวนี้มันจะออกมาอุบาทมากเลยนะฮะ ตรงนี้ผมขอเสาออกก่อนนะครับ พอดีว่าผมลืมนะครับ ผมกะว่าจะทำไอ้นี่นะฮะ นี่ จะใส่รั้วนะครับ รถแรงรถแรงทั้งนั้นเลยยัดแม่มนะ ใส่รั้วแบบนี้นะครับผม ไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะ พอดีเมื่อกี้ผมวางเสาก่อนใช่ไหมถ้าวางเสาอ่ะมันจะใส่รั้วไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฮะเราก็เอาเสาพังออกไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่เสาใหม่นะครับ ไม่เป็นไรไม่ปลื้อ นะฮะ โอเคใส่รั้วเข้าไป เอ้าแล้วไม้ผมหายไปไหนวะ ได้แค่นี้กันเหรอ นี่กูพังมาตั้งเยอะเลยเฮ้ย พังมาตั้งเยอะนะครับ ได้ยังไม่ถึงครึ่งเลย ประมาณนี้ฮะ สวยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ คือจริงๆอ่ะถ้ามันมีกระจกด้วยนะครับ ผมก็จะลงกระจกเลยนะครับ ตรงนี้แต่คือตอนนี้มันไม่มีกระจกนะฮะ เราก็เอาเท่าที่แบบ ทำได้ไปก่อนนะฮะ มันก็ได้ประมาณนี้แหละนะ ได้แค่นี้จริง มาเหลือ2เสาสุดท้ายครับผมนะ ก็จะขึ้นเสาขึ้นคานตอนนี้แหละนะครับนะ แจ้งกันได้เลยนะครับ จะได้ขึ้นกันเต็มที่เลย มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หน้าบ้านเรานะฮะ เชิดเฉอนะฮะ ดูดี ตามหน้าตาคนทำนั่นแหละเนาะ ทุกอย่างอะ ถ้าหน้าตาคนทำมันดูดี ทุกอย่างมันก็ออกมาดูดีหมดแล้วฮะ ใช่ไหม เอ้ย ก็เร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้ผมใส่แพลงไว้ก่อนเหรอ ทำไมมันเต็มเร็วจังวะ นะ เต็มเร็วมากเลยอะ โอเค อันนี้ก็เป็นระเบียงชั้น2นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อฐานเลยทีนี้นะ เพราะว่าเรายื่นระเบียงออกข้างหน้าได้แล้วนะครับ ยังไงฐานมันก็จะวางได้อยู่แล้วนะครับผม บันไดขึ้นชั้น2นะครับ บันไดขึ้นชั้น2นะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้แหละนะครับผม เพื่อจะขึ้นไปต่อเติมก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะแก้ไขยังไงก็ค่อยพังเอานะครับ นะ พังทิ้งแม่งไปเลย ผมลืมไปนะ รถรุนมันเอาขึ้นมาได้เว้ย ถ้าเราเจาะใกล้ๆใช่ไหม ปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเราก็กระโดดขึ้นมาด้านบนใช่ป่ะ แล้วก็กด E ฮะ ทีนี้รถรุนมันก็จะสับมาอยู่ที่มือเราแทนเว้ย ผมลืมไปนะ ก็ระหว่างทำบ้านนะครับ ผมก็จะทำปูนไปด้วยนะครับนะ ปูนตอนนี้คือ จะเอาไว้ลงฐานบ้านก่อนนะฮะ เนี่ยปูนผมก็สต็อกไว้แล้ว ทำไว้เรื่อยๆเลย พอวิ่งมาแถวเนี้ย ผมก็จะเข้ามาดูปูนทีหนึ่งนะครับนะ ทุกหน้าที่กับคนหนึ่งคนสุดยอดมาก เอาใส่ไม่ได้อีก มีเข้าไป อ่ะ ดูภาพลักษณ์ของบ้านหน่อยนะ หน้าตาตอนนี้เป็นไง ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมว่าจะใส่รั้ว รอบเลยดีป่าวะตรงเนี้ย มันจะดูดีไหมอะ ไม่รู้ติดเสาหรือเปล่านะ เพราะเราใส่เสาไปก่อนแล้ว ถ้า โอเคฮะ ทำไปทำมาก็เอารั้วข้างล่างออกไปแล้วฮะนะครับ <laughs> ใส่บ้างออกบ้างนะครับ เข้าออก นะตอนนี้กำลังคิดอยู่ฮะว่าจะออกแบบมายังไงดีนะครับ ตึงๆหน่อยนะฮะคิดสดนะครับอัดสดมันก็อย่างนี้แหละ ตรงนี้ผมก็เป็นทำเป็นรั้วหน้าระเบียงแล้วกันนะครับนะ เพราะถ้าใส่เสาเนี่ยเราก็ต้องวางรั้วก่อนใช่ไหม ก็ใส่ไว้ก่อนแล้วกันรั้วเนี่ยถ้าเกิดถอดหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะโซนนี้ก็จะเป็นหน้าระเบียงนะครับก็จะปล่อยว่างไว้แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเสานะเพื่อจะเอาไว้ขึ้นชั้น3นะครับผม โอเคฮะโครงบ้านที่วางไว้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมต่อเติมก่อนแล้วกันนะฮะที่คิดไว้นะครับว่าจะมีหลังคายื่นมาหน้าบ้านด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่หน้าบ้านดิหน้าระเบียงนะครับเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นหลังคายื่นแต่ไม่รู้มันจะใส่ แล้วสวยหรือเปล่านะครับหรือว่าใส่แล้วมันต้องทำหลังคาทั้งแถบหรือยังไงนะเดี๋ยวต้องลองดูก่อนวางไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว อย่างที่บอกไว้นะครับก็จะมีขึ้น หลังคาดาดฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำยื่นขึ้นไปนะตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าจะทำขึ้นไปยังไงดีนะครับแต่ก็ต้องขึ้นไปแน่นอนนะแต่ต้องใส่หลังคานี้ให้จบก่อน40ก้อนไม่น่าจะพอนะครับเพราะว่า หลังคาหนึ่งก็ล่อไป10ก้อนแล้ว น่าจะต้องไปขุดดินเหนียวเพิ่มนะครับ อีกอย่างดินเหนียวก็หายากด้วยนะแถวบริเวณบ้านนี้ไม่ค่อยมีแล้วด้วยนะครับผมขุดไปหมดแล้วแถวเนี้ย นะ เหนื่อยอีกแล้วสิท่า เรียบร้อยฮะอันสุดท้าย ยื่นหลังคาไปแบบนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็ต้องต่อ เดี๋ยวนะมันกี่บล็อกวะ1 2 2บล็อกแล้วก็ยื่น ผมก็จะวางหลังคาเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนี้ไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันคงจะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแหละ นะเพราะด้านบนเนี่ยเดี๋ยวเราจะยื่นขึ้นไปแล้วก็จะทำการใช้สอยด้วยนะครับ แต่ผมจะไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเราเติมหลังคาไปแล้วเนี่ย พื้นเนี่ยมันจะลงยังไงนะครับนะ ยังไม่รู้นะว่าพื้นเนี่ยมันจะวางยังไงได้นะครับโอเค ยื่นออกมาแบบนี้ใช่ไหมถ้ายื่นออกมาแล้วถ้าเราใส่เป็น อันนี้ได้ป่ะ ได้ครับนะได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อยอ่ะเสาอีกอันนึงโอเคประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการวางพื้นนะครับนะวางพื้นด้านบนนี่เลย มาครับต่อเติมอันนี้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวผมจะลองเทสดูว่า มันจะไปชนกันหลังคายังไงนะครับ อันนี้อีกแผ่นหนึ่งโอเคใส่ได้นะครับถือว่าโอเคไม่ผิดแผน
Yeah.
ให้ถูก หน้ามันด้วย แนวนี้ใช่ไหมถูกแล้ว ก็ ประมาณนี้ครับจะได้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อเป็นไอ้นี่นะครับเป็นระเบียงนะครับด้านหน้าอ๋อชั้น3นี้ก็จะเป็น อะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับกังหันลมนะฮะวางไว้ด้านบนนะฮะแล้วก็ อะไรอีกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้ก็เท่าที่คิดไว้ประมาณนี้ก่อน มาต่อกันครับคิดแล้วนะครับด้านบนนี้ผมเอาออกดีกว่านะ คือถอดออกไปเลยนะครับแล้วก็ใส่เป็นพื้นไปเลยดีกว่านะครับ มันจะได้แบบไม่ต้องกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่นะฮะ ใส่ได้ปะเนี่ยโอเคใส่ได้ แต่ตรงนี้มันโบอะทำไงวะ มันปิดได้ปะนี่ นะมันเปิดประทุนเกินไปนะครับเดี๋ยวกูจะล่วงเข้าไปในรูนั่นไม่ใช่อะไรนะ มึงจะใส่หรือมึงจะเก็บอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้ยกระจุกกระจายไปหมดวางลายไม้ให้เหมือนกันนะครับไม่งั้นมึงลงปูนมานี่บ้านมึงแน่นอนนะฮะ บ้านมันจะโบรนะโบรก็คือ ไม่สวยนะครับตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้ได้แล้วมั้งโอเคได้แล้ว อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง ประมาณนี้ ยัดเข้าไปโอเคตรงนี้ก็เป็นทางขึ้น มา ก็ ดูดีแบบแปลกๆไปอีกแบบนะครับผมนะเล่นเกมนี้สักปีกูเป็นสถาปนิกได้เลยนะดูท่าทางแล้ว นะคุณคงแบบรับขึ้นโครงสร้างบ้านอะไรใหม่ๆอะไรแบบนี้นะหรือไม่ก็ผมอาจจะเข้าไปในป่านะครับเพื่อเอาตัวรอดแล้วก็ทำบ้านในป่าอะไรประมาณนั้นนะครับอาจจะมีบ้านแบบนี้ให้เราเห็นในชีวิตจริงเนาะ ก็พูดไปเรื่อยนะครับ แต่อาจจะเป็นไปได้นะฮะในอนาคตผมอาจจะเข้าป่าก็ได้ใครจะไปรู้วันนี้ cast เกมไป cast เกมมานี่กูเริ่มพูดทองแดงแล้วเนี่ย <laughs> นะ ปกติเป็นคนพูดกลางชัดมากเลยนะครับแต่อันนี้คือนะเราก็ต้องใส่น้ำเสียงที่แบบว่า ดู ลื่นๆปลื้นๆหน่อยนะครับ ตรงนี้มันก็จะโบๆแบบนี้นะฮะสไตล์เปิดประทุนนะครับ บ้านผมนี่ เวลาจะขึ้นเวลาจะอะไรนี่มันก็แบบกระโดดผาดโผนสักหน่อยนะครับนะเป็นสไตล์ของ ผมเองนะครับแค่นี้เราก็มีพื้นที่ด้านบนแล้วนะครับเอาไว้เก็บ เขาเรียกอะไรวะใช้สอยนะครับนะพื้นที่ด้านบนนะเอาใช้สอยเนี่ย อาจจะวาง แผงโซล่านะครับระบบไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะฮะ เป็นชั้น2ที่เอาไม้สูงขึ้นไม่ได้นะครับตรงนี้นะ โอ้เจ็บปวดเลย เพราะว่านะครับเพราะว่าบันไดมันก็ดูการทำบันไดของผมเนี่ย บันไดของผมผมทำบ้าอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับเนี่ย แต่มันก็แปลกดีฮะไม่เป็นไร เอาแบบกระโดดดึงๆเข้าไปนะครับนะ ทำให้มันยากขึ้นเนาะ ประมาณนี้ครับรูปร่างนะครับชั้น2ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะโอเคนะครับก็เอาเป็นว่าผมจะพังตรงนี้ออกนะครับนะกูพังอีกแล้วนะครับ พอใส่เสร็จกูก็พังต่อฮะโอ้สุดยอดมากเลยนะอะไรกูวะเนี่ยนะครับ สมองมันแบบคิดประมวลผลงงไปหมดแล้วนะครับตอนนี้นะกูพังอีกแล้วใส่แล้วก็พังเล่นนะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นการ วางของแล้วก็พังให้ดูแล้วกันนะครับมันจะได้แบบ ดูมีอะไรเนาะ ก็ต้องโบรูนึงอ่ะนะ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะครับ นะเจ็บหัวไปแล้วนี่ครับ นะไม่รู้คิดปันปลื้อแล้ว ก็น่าจะ ดูดีอยู่นะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ใส่ระเบียงใกล้จะครบแล้วนะครับขาดด้านหลังอีกประมาณ2บล็อกนะครับผมนะถอดเข้าถอดออกนะครับเดี๋ยวผมขอลองถอดอีกรอบนึงแล้วกัน ถ้าถอดออกไปแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะมีทำเลพื้นที่ได้เยอะขึ้นนะครับนะ โอเคครบเรียบร้อยฮะสำหรับชั้น2ผมจะขึ้นหลังคาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะหลังคาลอยๆแบบโล่งๆหน่อยนะครับผมชั้น2เนี่ยจะเป็นระเบียงต้นไม้นะครับส่วนชั้น3เนี่ยก็จะเป็นกังหันลมนะครับนะเดี๋ยวผมจะวางกังหันลมไว้เยอะๆเลยอันนี้วางคร่าวๆไว้ก่อนนะฮะ ถ้าลมแรงๆก็บ้านนี้ก็น่าจะบินได้นะผมว่านะ <laughs> กังหันลมเยอะขนาดนี้นะครับบ้านอาจจะบินไปทั้งเรือนกันเลยก็ได้นะใครจะไปรู้นะดูดิเพราะว่ามันตั้งอยู่บนกลางน้ำนะครับไม่มีฐานอะไรทั้งสิ้นนะครับบ้านหลังนี้ถ้าดูไม่ดีก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับว่าคนทำนี่เหนื่อยมากเลยกว่าจะได้สักหลังส่วนกระถางต้นไม้เดี๋ยวผมเอาไปต่อเติมไว้ตรงนี้เลยไม่ใช่ต่อเติมดิเอาไปวางไว้ก่อนดีนะกระถางต้นไม้นี่ผมไม่พังทิ้งนะครับตอนนั้นผมว่าจะพังทิ้งแล้วแหละเพราะว่ามันไม่ได้ใช้สอยอะไรเนาะกระถางต้นไม้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับจะปลูกเป็นไม้ ไม้ที่แบบว่ายาวๆนะครับพวกข้าวโพดนะครับแล้วก็อะไรอะ แตงโมเอ้ยแตงกวาเดี๋ยวไม่ใช่แตงโมตรงนี้วางได้ป่าวะเนี่ย โหถ้าวางไม่ได้นี่ แย่เลยนะครับ ผมจะพยายามให้มันชิดกันที่สุดแล้วกันนะ2บล็อกสุดท้ายนะเพราะว่ามันเหลืออันเดียวแล้วนะครับนะอันสุดท้ายเลย มันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยนะกระถางต้นไม้ก็คือพอดีมากเลยอะ โอ้โหวางลงครับเช็ดเคสวยพอดีเลยก็เดี๋ยวผมจะเอาแตงนะครับ มาหว่านให้เต็มเลยตอนนี้มันมีอยู่กี่กระถางไม่รู้นะผมไม่ได้นับเมื่อกี้ข้าวโพดมันไหนวะจำไม่ได้แล้วนี้ นี่ไงเจอแล้ว เรียบร้อยครับใช่ไหมโอเคนะประดับประดอนต้นไม้ไว้ก่อนนะครับเพื่อความสวยงามก็ตรงนี้กังหันลมหลังคานี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับกังหันลมนี่ก็ใช้ของเยอะซะด้วยสิแค่อลูมิเนียม10นะครับตอนหนึ่งอันนะกังหัน1อันใช้อลูมิเนียม10เพื่อกังหันลมเนี่ยมันทำระยะใกล้บ้านประมาณนี้ยังไงมันก็เก็บไฟได้นะครับนะข้อดีของมันนะฮะถึงระยะจะไกลบ้านออกมาหน่อยนะครับแต่มันก็สามารถเก็บไฟได้นะเพราะว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยมันถึง เช้าวันใหม่แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จสักทีนะครับกับบ้านหลังนี้ครับผมโอ้แต่ว่า พืชพันธุ์กำลังเติบโตแล้วนะครับเติบโตนะเติบโต นี่โตเต็มที่หมดเลยนะครับที่คิดไว้ฮะเพราะว่าเราปลูกหลังใต้หลังคานะครับมันก็เลยไม่โดนน้ำฝนนั่นเองนะไม่เป็นไร ก็เอาแบบนี้ไปแล้วกันหลังเจริญเติบโตนะครับแต่ว่าไม่โดนน้ำฝน มาใส่กังหันลมก่อน copper ingot เอ้าเอามาผิดครับเนื้อสวยเลยแหละแบบนี้ชิ้นสุดท้ายเนี่ย เรียบร้อยครับผม วิ่งกันแบบว่าเต็มระบบครับเดี๋ยวผมจะเปิดไอ้นี่ไปเลยนะ ตัวผลิตน้ำเนี่ยนะ มันเปิดไปแล้วเนี่ยไม่เป็นไรเราจะลองไปเทสในบ้านดูว่า น้ำเนี่ยเราสามารถ กินได้ยังนะผมจะได้ไม่ต้องกินน้ำเน่าอีกต่อไปแล้ว ดื่มน้ำแบบบริสุทธิ์กันบ้างนะชีวิตนี้นะแดกแต่น้ำคลอง จนปรสิตเต็มตัวกูแล้วเนี่ยตอนนี้นะนี้หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ครับนะ ด้านบนนี้จะเป็นที่กักเก็บพลังงานไฟฟ้าของเราทั้งบ้านนั่นเองนะครับ ตอนนี้คือผมวางไว้ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวอาจจะเพิ่มเติมไปอีกนะครับแล้วก็หลังคาเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปขุดดินเหนียวเพิ่มนะเพราะว่ามีตอนนี้ดินเหนียวไม่พอนะครับดินเหนียวหมดจริงๆนะหมดตูดเลยนะไปงั้น เราไปฟาร์มดินเหนียวกันก่อนแล้วกัน พี่แกหายากด้วยนะ และก้อนที่แบบพอมีมันก็อยู่แบบประมาณบนเหวอะนะครับไม่ใช่บนเหวดิเขาเรียกว่า บนเนินสูงๆอะแล้วพอตีแล้วมันจะกิ้งไปไกลๆอะนะผมเจอมาหลายที่มากเลยนะไอ้ก้อนที่แบบว่าที่เรายังไม่เคยไปตีมันอะ มันจะอยู่โซนแบบเนี่ยอย่างเงี้ยสไตล์อย่างเงี้ย อันนี้ยังแบบว่ายังถือว่าไม่ hardcore นะครับเดี๋ยวเจอ hardcore เดี๋ยวเอาให้ดูฮะ คือแบบเหมือนมันอยู่ประมาณแบบหน้าผาทุบไปทีเดียวแม่งลงไปในผาแล้วก็ต้องวิ่งไปเก็บคือที่ขุดจะพังด้วยนะครับนะกิ่งไม้ก็ไม่มีนะหินก็หาไม้นะครับแต่นี้หาไม้หินเลยนี่ เดี๋ยวกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เราก็เอาที่ดินเหนียวมาแล้วนะครับถึงที่ เขาเรียกอะไรอะ โรงงานผลิตไฟฟ้าเหรอมันกึ่งๆอะนะครับมันคืออะไรไม่รู้นะครับตรงนี้นะช่วยคิดหน่อยแล้วกันนะว่ามันคืออะไรนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าหรือว่ามันเป็นที่ สระน้ำนะครับตอนนี้งงไปหมดแล้วนะฟิวชั่นกันมั่วไปหมดเลยนะเอาทุกอย่างมาอยู่ที่เดียวกันอะไรประมาณนั้นนะ นี่ครับก็ใส่หลังคาไปเลยแล้วกันนะครับผมนะส่วนประกอบก็เหลือแค่ไม้ plank นะยัดเข้าไปเลย เข้าไปแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหลังคานะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นหลังคาตรงนี้อีกแถวหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นแบบเก็บเหลี่ยมตรงนี้เหมือนกันแล้วก็พาด เสร็จจบนะครับผมจบปิ้งเลยมันเป็น เรียกว่าอะไรอะสระว่ายน้ำกลางบ้านนะครับแล้วก็ปลูกผักกลางบ้านนะครับแล้วก็ด้านบนก็เป็นเก็บไฟบนบ้านมันเป็นอะไรวะในคลิปเนี้ย มันจะเอาอะไรสักอย่างก็ไม่ได้ครับคือไม่เอาทุกอย่างเลยนะในบ้านหลังเดียวเรียกว่า บ้านฟิวชั่นแล้วกัน น่าจะเหมาะเหม็งที่สุดแล้วนะฮะในตอนนี้บันไดขึ้นชั้น2เนี่ย ไม่เข้าใจตัวเองเลยฮะว่าผมจะสร้างมาทำไมแบบนี้ไม่รู้นะฮะคือมันสวยตรงไหนวะดินเหนียวพอไหมเฮ้ยทำเป็นเล่นไปดินเหนียวพอนะครับผมคิดว่าไม่พอนะตอนแรกอะนะคิดว่าแบบต้องปิดคลิปแบบครึ่งกลางๆอีกแล้วนะชอบเหลือเกินนะบ้านใหม่กูเนี่ย กะจะพังอย่างเดียวเลยนะชีวิตพวกมึงเนี่ย แม่งเอ้ย ทุบอีกแล้วแอะ ทุบเสร็จก็ขำนะแอะนะ ก็เกินไปบางทีมานี่นั่นเป็นไงเป็นไงเป็นไง ผมไม่รู้จักแล้วนะเจ้าที่เจ้าทางมีนะบ้านกูอะทุบมั่วๆไปไง ของวันนี้นะครับมองไม่เห็นอย่าลบหลู่นะฮะ เขามีอยู่จริงนะครับนะ ผมบอกให้ เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดโอ้โหกวาง โหกำลังพูดเรื่องนี้เพลินๆขนลุกอีกแล้วกวางเกมนี้มันนะมันชอบจำเรานะครับ ผมโดนหลายรอบมากๆเลยนะฮะกวางตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวนี้ดิตัวอื่นๆนะครับพวกมันที่ตายๆไปนะเพราะว่าผมตกใจนี่แหละนะผมก็เลยแบบ โกรธแบบโหดเหี้ยมแล้วก็เลยฆ่าล้างโคตรของกวางนะฮะ นี่มึงดูหนังมากไปหรือเปล่าฮะ4 ชั่วโมงผ่านไป บ้านกูก็ยังไม่เสร็จเลยปิดจ็อบกันได้สักทีไหม ยังอีกแหละครับนะ <laughs> เพราะบันไดนี่มันขึ้นยากเหลือเกินนะ บ่นอยู่นั่นแหละเรื่องบันไดเนี่ยตั้งคลิปแล้วมั้งเนี่ยพูดแต่เรื่องบันไดเนี่ยเจ้าของเรือนนี่ขึ้นบ่ได้นะครับเรือนนี้นะปากปลิ้นแหละผมบอกให้นะขึ้นมั่วๆโดดๆแล้วก็ดุดนั่นดุดทีก็ปากปลิ้นเลยงงอีกดุดแปลว่าอะไรดุดก็แปลว่า ดุดก็คือการวิ่งแล้วแบบว่าเหมือนโดนคนสกัดขานะครับอันนั้นเขาเรียกว่าดุดนะครับภาษาใต้นะฮะปากปลิ้นเหรอ ปากปลิ้นอีกคำนึงก็ ปากแตกกันปากแตกปากควักกันนะฮะปากควักงงลาวปากควักอะไรลาวนะปากควักก็คือปากบวมนะครับนะนี่เราขาดดินเหนียวนะครับดินเหนียวอีกประมาณ8ก้อนนะครับผมจะหามาจากไหนทีนี้ภาวนาให้เครื่องขุดมันมีดินเหนียวให้ผมนะฮะตอนนี้ผมกำลังนั่งภาวนา เพียงพลึมดินเหนียวมา6นะเห็นนะ ทุกอย่างมันต้องใช้คาถาใช้ของนะบางทีนะมาเดี๋ยวผมเอาดินเหนียวใส่ก่อน ยัดเข้าไปเลยอู้ very good ว้าว ครบพอดีไหมเนี่ยน่าจะอีกรอบหนึ่งนะผมว่านะไม่น่าจะพอดีหรอก เนี่ยหมดแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เฮ้ยพอเหรอพอดีอู้พอดีเป๊ะเลยทำไปได้นะแม่บัดโทย จริงๆกังหันลมหน้าบ้านอ่ะมีแต่ผมไม่อยากถอดเว้ยถ้าเกิดถอดใช่ไหม บ้านเรามันก็จะดูแบบโล่งๆนะครับผมไม่ค่อยชอบนะถ้าแบบดูแบบโล่งๆนะ ก็เลยแบบต้องสร้างตรงนี้ใหม่นะครับ ยังไงมันก็ต้องสร้างเพิ่มอยู่แล้วนะเพราะว่าเพื่อพลังงานที่แบบว่าทดแทนที่แบบเหลือเฟือนะครับ เพราะเราต้องใช้พลังงานแต่ละวันนี้มันใช้เยอะมากนะครับ ในหัวผมตอนนี้คือผมคิดจะทำตู้เย็นเพิ่มนะเนี่ย นะไม่ใช่เล่นๆนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำพื้นนะครับให้เป็นปูนด้วยนะครับพื้นตรงนี้ ผมคิดอยู่นะครับว่าผมจะพังตรงนี้หรือเปล่านะฮะ พังออกไปเลยแล้วก็เอาแค่ตรงนี้เป็นพื้น หรือยังไงนะกำลังงงกับตัวเองนะครับตอนนี้สับสนวกวนเอาเลยเอาเลยไม่รอแล้วจังหวะนี้ เอาไปดิ อันนี้มันดีนะครับมันใช้แค่6ชิ้นเว้ยผมลืมไปว่าผมไม่ได้ทำฐานแบบ ไอ้นั่นอะฐานแบบฐานบ้านนะครับอันนี้มันเป็นแบบพื้นแบบเขาเรียกว่า เนี่ยเขาเรียกพื้นแบบเนี้ยทุบไปเลย ให้มันดูดีนะคือเอาจริงๆนะทุบปุ๊บดูดีขึ้นมาเลยนะครับทันตาเห็นดูแบบเหมือนประมาณว่า เรากำลังมีบ้านที่แบบว่า มีน้ำกลางบ้านนะครับนะแบบบ้านโดนขุดเจาะนะครับ สุดยอด บ้านกลางน้ำแบบ 100% มันจะดูแบบเหมือนเปิดประทุนหน่อยนะครับก็คือเปิดประทุนนั่นแหละไม่ใช่เหมือนหรอกเพราะว่าที่ผมเปิดไว้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตรงเนี้ยเนี่ยตรงพื้นที่ตรงเนี้ยรอบๆบ้านด้วยนะครับรวมทั้งรอบๆบ้านด้วยนะ คือ ในอนาคตผมจะทำเป็นบ้านกระจกนะครับนะก็คือจะเอากระจกลงแต่ว่าตอนนี้ของมันยังไม่อัปเกรดนะครับก็เลยแบบเหมือนวางฐานไว้ก่อนนะครับแล้วเวลาของมันอัปเกรดมาใช่ไหมเราก็จะได้ทำง่ายๆนะครับบ้านต้นไม้บอกว่าไอ้ห่ากูแม่งมึงยังทำกูไม่เสร็จเลยนะมึงมาบ้านใหม่อีกแล้วนะ <laughs> ทีละนิดทีละหน่อยนะครับผมนะสร้างเขาเรียกว่ายังไงอะ เขาเรียกว่าสร้างฐานไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลามี อัปเกรดแบบแผ่นกระจกอะนะครับเราก็จะได้แบบทำแบบบ้านแบบจัดเต็มกันนะครับมันจะได้สวยๆ เอาแบบว่า ข้างหน้าไปก่อนนะ สวยหรูเวอร์วังงานลังการเม็ดแล้วเอ้ายังไม่หมดเฮ้ยยังมีเหลืออีกเหรอ โอ้เหลืออีก ตั้ง7ก้อนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ขึ้นโครงประมาณนี้นะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับบ้านอันนี้ผมตั้งชื่อคลิปนี้ว่าบ้านฟิวชั่นนะครับนะเพราะว่ามันเอาดีเอาเด่นอะไรสักด้านไม่ได้เลยนะครับมันเอาทุกอย่างเลยนะครับ มาเดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะครับผมเดี๋ยว มาอธิบายส่วนต่างๆนะครับก็ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสไตล์บ้านตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับคือ วางฐานไว้ก่อนอย่างที่ผมบอกไว้นั่นแหละนะครับ ต่อไปในอนาคตเนี่ย มีไอเทมมาใหม่เป็นกระจกใช่ไหมคือขอบๆเนี่ยผมจะเก็บด้วยกระจกทั้งหมดเลยนะครับแบ่งเป็นโซนนั่งเล่นนะครับอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์เข้ามาด้วยนะครับนะเฟอร์นิเจอร์ที่มาแน่นอนนะถ้ากระจกมันมาแล้วนะครับก็หน้าระเบียงเนี่ยเอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับส่วนข้างในเนี่ยอาจจะเอาไว้ใช้สอยอะไรต่างๆนานานะครับส่วนบันไดเนี่ยอาจจะพิลึกกึกกือนิดนึงนะครับบ้านหลังนี้นะเพราะว่าคือบันไดเอาไว้สำหรับคนหนุ่มสาวนะครับคนที่มีอายุนะผมไม่แนะนำขึ้นบ้านหลังนี้นะปากแตกปากปิ้นหมดนะครับผมบอกจริงนะมันขึ้นไม่ได้นะครับ <laughs> ในความเป็นจริงนี่คงไม่มีใครทำหรอกนะส่วนด้านบนนะครับด้านบนนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบว่าเอาไว้เปิดประทุนนิดนึงนะครับแล้วก็เอาไว้เก็บพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับเพราะว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันก็ใช้ถึงกับบ้านอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันวงมันค่อนข้างจะกว้างนะไฟฟ้าเนี่ยส่วนด้านบนก็ประมาณนี้แค่ไม่มีอะไรมากตรงนี้ก็เป็นหลังคานะหลังคาแบบยกลอยเลยครับมีเสาสี่เสานะดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะเนี่ยก็ดูดีเหมือนกันนะตอนแรกผมนึกว่ามันจะดูแปลกๆนะครับก็ดูดีไหมเพื่อนๆว่าต่อไปนี้ก็เหลืออยู่แค่กระจกครับนะรอมันอัปเดตมาใหม่นะครับอัปเดตของมาใหม่ก็เดี๋ยวจะเอากระจกลงแล้วก็ต่อเติมแบบจัดเต็มทุกหลังเลยบ้านหลังนี้ด้วยนะครับแล้วก็บ้านต้นไม้ด้วยนะที่ผมทำคาไว้นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะครับผมตอนนี้คือช่องผมผ่านสร้างรายได้แล้วนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ยังคงติดตามแล้วก็ยังอยู่กับผมตลอดมานะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดชุมชนมันเปิดได้นะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะทำเขาเรียกว่าอะไรนะโพลเหรอโพลหรือว่าอะไรนะที่แบบว่าตั้งข้อให้เราแบบช่วยกันโหวตนะว่าจะเล่นเกมอะไรหรือว่าจะทำอะไรกันดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ชุมชนดูแต่ตอนเนี้ย มันต้องรอเวลาก่อนนะครับมันยังไม่เปิดให้นะครับประมาณ7วันมั้งนะครับยังไงก็ถ้าเกิดเห็นโฆษณาก็กดดูให้กันบ้างก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นรายได้ให้ผมนิดนึงก็ยังดีเนาะวันนี้ก็ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่กับโปรเจกต์หน้า เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.